เราไป
โอ้ย โอ้ย
อ๋อ
<laughs> อย่างนี้ถ้าเป็นฝรั่งต้องทำอย่างนี้
<laughs> ใช่ รอดแล้วอ๋อ
โอ้ยแต่ที่นี่มันเปลี่ยนไปเยอะนะ
อพาร์ตเมนต์อะไร นะครับ
อุดมผมจะเล่าให้ฟังครับเพราะว่าผมมาที่นี่เป็นครั้งที่4ในเวลา10
สี่
ปี เปลี่ยนแปลงเยอะมากแต่อย่างหนึ่งที่ไม่เปลี่ยนเลยนะคือ <laughs> ทุกอย่างยังสับสนเหมือนเดิม
สับสนเหมือนเดิมไม่มีระเบียบวุ่นวาย
แล้วก็ บีบแต่ตลอดนึกจะบีบตรงไหนก็บีบ แต่ผมรับรองว่าเขาไม่โกรธกัน เป็นการบีบแตรเหมือนกับลักษณะการพูดจา
เหรอ
คนจีนต้องโวยวายผมเป็นคนจีน
อ๋อ
ผมจะรู้ว่าการโวยวายนี่เป็นเรื่องธรรมชาติ
เป็นเพราะอะไรครับ
เป็นเพราะเผ่าพันธุ์
เป็นเผ่าพันธุ์
แต่หมายถึงว่าการพูดดังๆการเอะอะการเขาเรียกว่าเหมือนกับมีชีวิตชีวาไง
บีบ
ซึ่งมันเป็นวัฒนธรรมนะมันไม่ใช่ว่าตะโกนดังๆและเสียมารยาทหมายถึงในสายตาคนจีนนะ
อืม อันนี้ต่างจากคนอเมริกันเลยนะครับคนอเมริกันนี่จะชอบพูดเสียงดัง ชอบแบบส่งเสียงเวลาพูดมีน้ำเสียงแต่บนท้องถนนนี่ต้องเงียบ ถ้าบีบแตรไล่คนบีบแตรเหมือนกับโกรธเนี่ยมันจะโอ้ยไม่ได้ไม่ได้เป็นการ ขับไล่คนอื่นเสียมารยาทสุดๆไปต่อไหมครับ
เดี๋ยวจะต้องไปเจอสิ่งที่ผมบอกเอาไว้ที่ผมโม้เอาไว้ ว่าอุดม เอะอะก็จะไปถึงจุดหมายไม่ได้ ใช่ป่ะเราต้องเรียนรู้ระหว่างทางไงใช่ป่ะ
อืมแต่อยากไปถึงที่หมายปลายทางครับ
ลองดูก่อนว่าสิ่งที่ผมจะพาไปดูในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยที่ผมอุตส่าห์จัดโปรแกรมให้อุดมเห็นเนี่ย <laughs> จะรู้สึกว่าโอ้โห นี่แหละครับคุณค่าของชีวิต
โอเค
เราใช้เวลาอยู่ที่คุนหมิงได้ไม่นานนะครับเพราะว่าจุดหมายที่ต้องเดินทางเนี่ยมันยังอีกไกลอีก200กว่าโลครับ
ใช่แล้วทำให้เราอดเที่ยววันนั้นด้วยยังไม่พอใจถึงทุกวันนี้
โอ้โห บ่นอีกแล้ว
ใช่
ก็คุนหมิงนี่มันเป็นเมืองใหญ่ใช่ไหมมันซีวิไลฝรั่งนี่ก็ไม่เหมาะกับความซีวิไลแล้วล่ะเบื่อแล้วล่ะใช่ป่ะเราสู้เอาเวลานี่ไปดูความโบราณเมืองโบราณที่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ไม่ดีเหรอ
อ๋อ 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 ใช่ใช่เห็นด้วยมันมีเมืองอะไรนะไอ้เมือง Jianshui เออเป็นเมืองมรดกทางวัฒนธรรมที่เก่าแก่อายุยาวนานถึง1,200
Jianshui
ปีน่าสนใจมากๆใช่
น่าสนใจสิ น่าสนใจกว่าโจเซฟล็อกโจเซฟเลิกอะไรของอุดมอ่ะดูอยู่ได้รูปดูมันทั้งวัน
อ้าวก็ผมชอบของผมมันเป็นไรอะครับ
ทุ่มครึ่ง ทุ่มครึ่งของจีน ซึ่งตอนนี้ก็ตรงกับประมาณ6 โมงเย็นของไทย6 โมง 6 โมงครึ่ง
ก็เงียบๆอยู่นะ
ก็เงียบๆตรงนี้ก็คือเมือง Jianshui เป็นจุดแรกนะครับหลังจากที่เรามาจากคุนหมิงเห็นบอกว่าจะมีการแสดงที่จำลองสมัยโบราณเหมือนกับเป็นการแสดงท้องถิ่นของยูนานนะครับ ซึ่งเขายังคงรักษาไว้ ยูนนานเนี่ยเป็นมณฑลที่มีชนกลุ่มน้อยนี่มากถึง26ชนชาติเรียกว่ามากที่สุดในประเทศจีนเลยเพราะฉะนั้นศิลปะวัฒนธรรมเขาก็จะมีหลากหลายมากครับที่นี่ก็เหมือนกันที่ Jianshui เนี่ยเขาจะมีการแสดงพื้นเมืองของชนกลุ่มน้อยนะโอ้โหโด่งดังมากเล่นกันมา 300-400 ปีเรียกว่าไม่ดูไม่ได้เลยอะครับ
แต่แค่เข้าไปชมเนี่ยทำไมเราถึงต้องแต่งตัวเหมือนคนในสมัยโบราณนะผมไม่เข้าใจ
เอ้ามันเป็นการแสดงที่มีมาแต่โบราณเราต้องทำตัวให้เข้ากับบรรยากาศไง
<laughs> ผมรู้สึกอายมากอ่ะ
อาย
อาย
นี่อายแล้วนะเนี่ยผมมีโอกาสจะได้เข้าไปแล้วครับ
ใช่
เพราะว่าเขาเห็นว่าเราหน้าตาดีเหมือนจอหงวนสมัยก่อนเพราะนั้นเขาจะให้เราเข้าไปดู
เราเข้าไปเลยครับอยากเห็นเหมือนกัน
เข้าไปเชิญครับ
那你看这么好听的掌声，首先给大家问候一下。
各位嘉宾朋友，大家万岁好！
祖先花来哟。
眼睛叫眼，
小波桥做小波片儿，
双眼皮叫双眼皮儿，
金棒桥做金棒片儿。
春风春风的谢谢主，我不唱起歌，彩云彩云的莫错过，我不唱起歌，春风春风的谢谢主，我不唱起歌，彩云彩云的莫错过，我不唱起歌，一扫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 。
เนี่ยนะอาย โอ้อย่างนี้เรียกอายแล้วเหรอ
โอ้อันนี้สปิริตรู้จักไหมสปิริต
左一下，右一下，跳起来。
ดม เดี๋ยวจะพาดมไปหลังเวที ไปดูสาวๆเปลี่ยนเสื้อผ้าเอาป่ะ
โอ้ไปได้เหรอ
ชอบมาดิ
ไป
ไม่พาไปคุยกับสาวๆ อยากคุยปิ๊งปิ๊งอยู่หลายคนไม่ใช่เหรอ
อาจจะมีนิดหน่อย
นี่ก็เป็นบรรดานักแสดงจริงๆมีเยอะกว่านี้มีเป็น10กว่าท่าน แต่ตอนนี้ เชิญมาได้4ท่านตรงนั้นบึ่งมอเตอร์ไซค์หนีไปหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เลยอยากจะได้เมื่อกี้ถ้าดูการแสดงมาก็จะจำหน้ากันได้นะครับ คนนี้จะเป็นตัวนำสักนิดหนึ่งนะครับ เป็นคล้ายๆกับ
พูดตลอดเวลา
เป็นพิธีกรแล้วก็นำตลอดขั้นเวลาด้วย เดี๋ยวให้พี่อุดมคุยกับผู้ชายเดี๋ยวผมคุยกับผู้หญิงเองเชิญครับ
โอเคได้ครับขอบคุณมากครับ
ครับ
<laughs> เวลาไปฝึกการแสดงเนี่ยไปฝึกจากที่ไหนมาครับเป็นโรงเรียนหรือว่าเป็นอะไรครับ
ก็เรียนมาจากโรงเรียนครับ วิชาเอกเต้นระบำพื้นเมือง
อ่ะงั้นหันมาถามคนนี้บ้างนะครับ คนนี้เป็นคนสวยของ อะไรอ่ะเขาเรียกว่าคณะนี้เลยนะครับ แล้วก็เป็นคนที่อุดมบอกตั้งแต่แรกเลยตอนตั้งแต่เห็นครั้งแรกเลยบอกว่าคนนี้โดดเด่นมากสวยมากนะครับ น้องคนนี้ ชิงว่าหนิงหนิงกุ้ยซิ่ง
หนูแซ่หลง
หลง
เป็นชนเผ่าอีค่ะ
แต่เมื่อกี้ที่เราที่ขึ้นไปเล่นแสดงกันบนนั้นเนี่ยแต่งชุดหลากๆสีนี่ก็คือมีหลาย ๆ เผ่าใช่ไหมครับ
ก็เป็นการแสดงของชนเผ่าอีแล้วก็มีเผ่าฮาหนีด้วยค่ะ
คำถามสุดท้ายครับ เป็นคำถามที่อุดมกับผม ตั้งใจจะถามมาตั้งนานแล้วนะครับ อยากจะให้ทั้ง 4 คนเนี่ยบอกว่าระหว่างผมกับอุดมแต่งตัวแล้วใครดูดีกว่ากันครับ
โอ้
พี่หนวดดีกว่าฮะ
หนูเลือกคนนี้ค่ะ
Thank you.
ป้อง
<laughs> And you?
หนูชอบฝรั่งค่ะ
Oh, thank you.
And you?
หนูก็เลือกคนนี้เหมือนกันค่ะ
โอ้ยขอบคุณมากครับ
Sorry.
<laughs> โอ้
ส
สวัสดีครับขอบคุณครับ
วัสดีครับขอบคุณครับสวัสดีด้วยพูดไทยได้ด้วย
ขอบคุณครับ ใช่ เยี่ยมเลยครับ
ขอบคุณครับ
โอเค bye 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 bye
โอเคบ๊ายบายก่อนจะจบวันแต่ละวันนี่ใช้เวลายาวนานมาก
ใช่ครับ
วันนี้ตั้งแต่เช้าจากสนามบินมา
มาถึงที่นี่
แล้วก็เดินทางมาถึงเมือง Jianshui นี่ก็มาถึงก็ค่อนข้างมืด มืดแล้วเลยแหละนะครับเพราะว่าใช้เวลาแม้จะ
ครับ
ระยะทางไม่เท่าไหร่แต่ว่าใช้เวลานานมาก
ใช้เวลานานพอสมควรนะครับ
ครับเพราะว่า
รู้สึกเหนื่อยมากๆครับ
ขับรถเร็วก็ไม่ได้เหนื่อยมากนะ
แต่ได้ข้อมูลเยอะมากจน โอ้โห
ล้นละ
ล้นไปเลยครับ
หลุดไปแล้ว
ไม่หลุดครับ
หลุด
ไม่หลุดครับ
ผมหลุด
<laughs> ผมจำได้อยู่ครับแต่จะต้องรีบไปจดบันทึกไว้
โอ้
เผื่อ ไม่
เห็นไหมเดี๋ยว
ให้มันจะเริ่มหลุดแล้วครับ เริ่มหลุดแล้ว
ผมบอกแล้วว่า
ครับ
ถ้าอยากจะไปที่ไหนแล้วไปที่นั่นเลย มันไม่ได้อารมณ์อย่างนี้เลย
อืม
มันต้อง เก็บเกี่ยวสิ่งลายทางอย่างคราวนี้ถ้าอุดมไปที่นู่นเลยไม่มาที่นี่และอุดมจะรู้เรื่องเหล่านี้จะได้เห็นภาพเหล่านี้ได้ยังไงใช่ไหม
ใช่ครับใช่เห็นด้วยแต่
ไปนอนดีกว่า ฮะไปนอนดีกว่า
ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไป เลยนะครับ
ไม่พรุ่งนี้เราจะไปดูบ้านตระกูลจูแบบชัดๆโบราณวัฒนธรรมดั้งเดิมของจีนตรงนี้แหละ ดูกันชัดๆเลยว่า
อืม โอเค
สมัยก่อนเขาเป็นกันยังไงไป แล้วไปนอนเถอะ วันนี้เป็นเช้าวันแรกที่เราตื่นขึ้นมาบนแผ่นดินจีนใช่ไหม
บนแผ่นดิน
ที่เมือง Jianshui นะครับเมื่อวานเราได้ไปเดินเล่นกันได้ไปดูละคร
ดู ละครการแสดงได้รู้จักกับนักแสดง
ได้ ได้ไปเดินในเขาเรียกอะไรเป็นพลาซ่าหรือเป็นร้านขายของในตอนกลางคืนนะครับ
อืมเป็นถนนคนเดินนั่นแหละครับ
ก็มี ใช่ก็มีคนพอสมควรนะครับแต่ว่ามันก็มืดๆบางทีเราก็ยังไม่เห็นรายละเอียดเท่าไหร่ ทีนี้วันนี้เช้าวันนี้มันก็เลยเป็น
โอกาส
เรื่องที่เราจะต้องรีบไปดูเพราะว่าที่นี่มีสถาปัตยกรรมสวยๆเห็นเคยอ่านในหนังสือเยอะเลยนะครับเขาบอกเมือง Jianshui เนี่ยเป็นเมืองแห่งประวัติศาสตร์เลยใช่ไหม
อืม
Historical อะไรเนี่ย
ใช่ใช่เป็นเมืองประวัติศาสตร์เลยครับเป็น
ใช่ป่ะ
historical city
เนี่ยดูตอกซอกซอยดูตึกเขาสิมันจะมี
ร้านจัด
วาดภาพวาดนะ painting ใช่ป่ะ
ใช่เพนกวิน
ในขณะที่ข้างล่างก็เป็นการบริการทั่วไปเป็นร้านเสริมสวยแต่ข้างบนก็ยัง
ร้านเสริมสวย
คงศิลปะของ
ของ
อะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันเพราะมีตัวหนังสือด้วย
แล้วก็มีวาดภาพเยอะแยะเลย
ต้องสื่ออะไรสักอย่าง
คือทั้งทรงตึกทั้งภาพวาด ทั้งอะไรอันนี้มันให้ความรู้สึกว่ามันเหมือนเมืองโบราณเนี่ยนะครับ
เหมือนเมืองโบราณนะ
ทั้งที่ข้างล่างนี่ก็ทันสมัยไปแล้วนี่ไงไหนบอกว่าวัฒนธรรมตะวันตกไม่มี
ก็คงเป็นย่าน อะไรครับ
ก็นี่ไงเนี่ยเป็นวัฒนธรรมตะวันตกทั้งนั้นแหละใช่ป่ะการทำผมทรงต่างๆแบบเนี้ยใช่ป่ะ
อ๋ออืมใช่แต่ไม่มีสัญลักษณ์ของร้านเสริมสวยที่ไอ้หมุนหมุนหมุนน่ะหน้าร้านน่ะไม่มีเลย
ไม่มีนะ
ไม่มี
แต่เขา
เขาไม่เอาอะอะไรที่เป็นต่างประเทศหรือว่าไม่ได้
ไอ้หมุนๆนี่ของต่างประเทศอะป่ะมาจากต่างประเทศใช่ไหม
ต่างประเทศใช่ใช่
ตรงนี้ สภาพก็คล้ายๆตลาดเช้านะครับที่เราเห็นตามชนบทไทยก็เป็นแบบนี้ชนบทจีนก็จะเป็นแบบนี้ไปทุกเมืองก็จะมีแบบนี้อันนี้ก็จะเป็นจุดที่ บ่งบอกถึงความเป็น เดิมๆนะครับของที่นี่นะครับก็จะมีการขายเหมือนตลาดมีผักมีผลไม้มีอะไรต่างๆมากมายนะครับเดี๋ยวจะเดินดูสักนิดนึง ทุกที่เลยนะครับทุกเจ้าทุกร้านยังใช้การชั่งกิโลแบบเดิมผมเคยเห็นสมัยเด็กๆนะ
到我做生意嘛，
อ๋อแล้วก็ดูน้ำหนักมันก็จะมีขีดอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูนิดนึง มันจะมีขีดอยู่ตรงนี้ ก็คือทำให้มันสมดุล ใช่ป่ะ balance ใช่ป่ะ
几年，个时候几年产起矿了，你怎么会啊？
อะไรนะ อ๋อต้องถืออย่างนี้ อ่ะแล้วงี้ชั่งเท่าไหร่อ่ะเท่าไหร่ อ๋อก็ทำให้มัน balance พอดี
พอดีเลย นี่ไง
อ๋อมันก็จะคือโลกว่า มันก็คืออะไรอ่ะ เคยเห็นไหมฝรั่ง
อ้าวกระต่ายช่างนั่นแหละครับ
ตาชั่งใช่ไหมแต่ว่ามันใช้ยากเหมือนกันนะ
ช่างน้ำหนัก ใช้ balance แบบสมดุลนะครับ
สมดุลใช่ไหมถ้ามันอยู่ตรงขีดไหนก็แสดงว่าเท่านั้นกิโลแล้วก็ซื้อ แกลงไม่ดีป่ะเนี่ย
ขอบคุณครับ
เสียเสียเสีย มาถึงแล้วกำแพงเมือง
โอ้โห โอ้โห
เหมือนในหนังที่เราเคยเห็นไหม
เหมือนมากๆเลยครับอยากจะเห็นทหารเดินอยู่ข้างบน จ้องมอง
<laughs>
คนข้างล่าง
ผมอ่านออกอยู่บรรทัดเดียวคือบรรทัดที่เขียนว่า สีแดงเนี่ยเฉาหยางโหล
อ่า เฉาหยางโหล
เหมือนกับเป็นอาคารด้านตะวันออกด้าน
อ๋อ
รับแสงตะวันเนี่ย แล้วก็ที่ประตูเมืองก็เหมือนกันเป็นประตูที่รับแสงตะวัน ก็คือ สันนิษฐานได้ว่ามันเป็นประตูเมืองด้านตะวันออก
เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูว่านกที่ชาวบ้านเอามาวางไว้แล้วก็ยืนมองกันเนี่ยมีไว้เพื่ออะไรทำอะไรเราจะลองไปถามเขาดูครับ
มีนกเยอะมากเลย
เยอะมาก
มันเหมือนตอนเช้าเอานกมาตากแดดอะแต่ คงจะไม่ใช่มั้งคงจะเป็นการขายด้วยมั้งครับ ทำไมต้องเอานกมาไว้ตรงนี้ทำไมทุกคนเอามาไว้ที่นี่หมดอ่ะเพราะอะไรครับ
อ๋อเอามาตากแดด มันจะได้เจอผู้คนบ้าง จะได้ไม่เครียด
อยากรู้ว่านกอย่างเงี้ยตัวหนึ่งเขาขายกันเท่าไหร่ครับ
ยังถูกก็ตัวละ100 200ยังแพงๆก็ตัวละเป็นแสน เป็นล้านก็มีนะ
เสียเสียเสีย
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
เสียเสีย แปลกเนอะ
มันเป็นเหมือนชมรมอ่ะผมนึกภาพไอ้ถ้าเป็น ชาวอเมริกันน่าจะเป็นชมรมเลี้ยงนกอะครับ น่าจะมาทำกิจกรรมร่วมกันนะครับ
<laughs> มันเป็นเหมือนกิจวัตรที่เช้าๆเขาจะเอานก
แล้วเอามาอวดกันด้วยนะ
มารับแสง มารับแสงมาอวด
มาอวดด้วยนะ
มาโชว์
เพราะว่านกที่มีค่าเป็นแสนเป็นล้านเนี่ยโอเคต้องเอามาอวดเพื่อน
อันนั้นเมืองไทยมีนกกรงหัวจุกทางใต้ใช่ไหมครับที่เลี้ยงไว้สวยงามคนใต้ชอบแล้วก็เอามาเนี่ยมาอวดความสวยงามมาอวดเสียงกันและอีกอย่างหนึ่งนะอันนี้ผมคิดเอาเองนะ
อืม
อาจจะเป็นความเชื่อก็ได้ว่าการเอานกมาวางไว้ที่ประตูเมืองด้านตะวันออกเนี่ยอาจจะทำให้นกมีความเก่งกล้าสามารถ คิดเอาเองนะ เพราะคนจีนก็จะมีความเชื่ออะไรแบบเนี้ย
อืม อืม
คนไทยก็มีแต่ฝรั่งไม่ค่อยมี
มีใช่ทุกคน มีอยู่เหมือนกันนะครับ
มีเหรอ
<laughs> เกี่ยวกับทิศตะวันออกทิศตะวันตกนี่มี
เอาสักตัวไหม
อยากได้สักตัว
ไปขอเขาเลย
ไม่ขอละ
ที่บอกว่า Jianshui เนี่ยเป็นแหล่งสำคัญทางเรื่องประวัติศาสตร์
ครับ
โดยเฉพาะของจีนโบราณ
อืม
ก็มีที่นี่แหละครับ ที่นี่แหละครับที่เรากำลังเดินอยู่นี่ตรงนี้ก็เรียกว่าบ้านตระกูลจู ซึ่งเป็นตระกูลคหบดีที่โอ้ ร่ำรวยมากในสมัยก่อนนะครับ
ร่ำรวยมากใช่
มีอายุเท่าไหร่อ่ะ
101 ปีครับ
101 ปี
ครับผม
นะครับอายุไม่ใช่เรื่องสำคัญอย่างเดียวที่สำคัญคือที่นี่นะครับมีการ คงเอกลักษณ์เดิมๆทางประวัติศาสตร์ไว้ครบถ้วนเลย
อย่างดีอย่างละเอียดด้วยครับ
นะครับไม่ว่าเรื่องศิลปะวัฒนธรรมอะไรต่างๆใช่ไหมครับ
แกะสลักอะไรต่างๆโอ้โห
ที่สำคัญคือมีความกว้างขวางใหญ่โตมากนะประมาณ 20,000 กว่าตารางเมตรเลยนะ
20,000 ตารางเมตรพื้นที่ทั้งหมด
ครับ พื้นที่ทั้งหมด
แต่เห็นเขาบอกว่าพื้นที่ใช้สอยจริงๆนี่5,000 ตารางเมตร
โอ้โหดมดูสิ
เหลือเชื่อ
ร่วมสัมผัสความมหัศจรรย์ของแชงกรีล่าเพียงตอบคำถามต่อไปนี้ เฉลยคำถามสัปดาห์ที่แล้ว ผู้ประพันธ์นิยายเรื่อง The Lost Horizon คือใคร คำตอบที่ถูกต้องคือข้อ 2 เจมส์ฮิลตัน สำหรับคำถามสัปดาห์นี้ถามว่า เจี้ยนสุย เมืองโบราณ 1,200 ปี ก่อตั้งขึ้นในสมัยใด 1. ราชวงศ์ถัง 2. ราชวงศ์หยวน 3. ราชวงศ์ชิง ส่ง SMS คำตอบได้ที่ 4111411 โดยพิมพ์ KS เว้นวรรคตามด้วยคำตอบ 1 2 หรือ 3 ผู้ตอบถูกและได้รับคะแนนสะสมมากที่สุด จะได้ร่วมเดินทางสู่แชงกรีล่ากับคู่ซี้ของท่าน1รางวัล รางวัลละ 2 ที่นั่ง
คือคนจีนจะเน้นไปทางนู่นเลยความกตัญญูก่อนเลยเพราะฉะนั้นเขาก็เลยหมายถึงว่าให้ทุกคนมาอยู่รวมกันแล้วก็ทุกคนก็จะช่วยกันรักษากิจการในวงตระกูล
ฝรั่งนี่หัวหน้าตระกูลนี่จะมีความสุขเมื่อลูกหลานออกไป
จริงป่ะ
ไปดูแลตัวเอง
ติดตามในคู่ซี้สองโลกสัปดาห์หน้า